กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ อยู่กับผมไอน็อตคลิปนี้เราจะพามาดูเฟเซีย ไอ วี ประเทศอิตาลี rank เจ็ด battle rate สิบจุดเจ็ด เดี๋ยวเราจะมาดูสเปคตัวรถกันหน่อยนะครับ โดยรถคันนี้ครับติดปืนหลักเป็น ยี่สิบห้ามิลลิเมตร Oerlikon เค พี เอ บี ศูนย์ สอง Cannon ครับ มีกระสุนทั้งสิ้น สี่ร้อย นัด โหลดเป็น belt belt ละร้อยนัด fire rate อยู่ที่ ห้าร้อยหกสิบ นัดต่อนาที มุมกดอยู่ที่ลบสิบองศา มุมยก ยี่สิบ องศา ความเร็วในการหมุนป้อมปืนครับ basic อัพเต็ม สี่สิบแปดจุดเจ็ด องศาต่อวิ อัพทอง ห้าสิบเจ็ดจุดสาม องศาต่อวิ ความเร็วในแนวตั้งครับ basic อัพเต็ม ยี่สิบสี่จุดสาม องศาต่อวิ อัพทอง ยี่สิบแปดจุดหก องศาต่อวิ ความเร็วในการบรรจุกระสุนครับ basic อัพเต็ม เก้าจุดสอง วิ อัพทอง แปด วิ ติดจรวด Spike แอล อาร์ สอง เอ ที จี เอ็ม ครับ เป็นแบบยิงแล้วลืมครับนำวิถีด้วยความร้อนครับ มีจรวดทั้งสิ้นอยู่ สิบ ลูกครับ ติดข้างลูกครับ ซ้ายขวาครับ พร้อมยิง ความเร็วในการบรรจุจรวดครับ basic อัพเต็ม สิบเอ็ดจุดห้า วิ อัพทอง สิบ วิ ต่อมาครับ ติดปืน เจ็ดจุดหกสอง Beretta เอ็ม จี สี่สอง ทับห้าสิบเก้า machine gun ครับ เป็นปืนลูกแกน หนึ่งกระบอกครับ แล้วก็เป็นปืนต่อสู้กับอากาศยานอีก หนึ่งกระบอกครับ กระบอกละ หนึ่งพันสองร้อย นัดครับ ต่อมานะครับ ตัวเกราะครับ ตัวถังอยู่ที่ด้านหน้า เจ็ดสิบสอง ด้านข้าง ห้าสิบสอง ด้านหลัง สามสิบแปด มิลลิเมตรนะ ตัวเกราะป้อมปืนครับ ทุกด้านอยู่ที่ สี่สิบ ครับ มีพลประจำการอยู่ สาม นายครับ ได้แก่ driver gunner และ commander commander สามารถคุมปืนหลักได้ครับ น้ำหนักอยู่ที่ ยี่สิบเก้าจุดสอง ตันครับ เครื่องยนต์ครับ อยู่ที่ ห้าร้อยห้าสิบ แรงม้าที่ สองพันสามร้อย รอบต่อนาทีครับ max speed อยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ ในส่วนของกระสุนครับ ในตัวปืนหลักครับ กระสุน top เป็นกระสุน pin sabot ครับเลยเป็นไอ้พวกหัวเข็มครับ เจาะสูงสุดศูนย์องศาอยู่ที่ เก้าสิบสอง มิลลิเมตร สามสิบ องศาอยู่ที่ เจ็ดสิบสอง มิลลิเมตร หกสิบ องศาอยู่ที่ ห้าสิบสาม มิลลิเมตร ความเร็วกระสุนอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบห้า เมตรต่อวินาที ต่อมาครับ Spike ครับ เป็นหัว tandem เจาะสูงสุดศูนย์องศาอยู่ที่ เก้าร้อย มิลลิเมตร สามสิบ องศาอยู่ที่ เจ็ดร้อยเจ็ดสิบเก้า มิลลิเมตร หกสิบ องศาอยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบ มิลลิเมตร โดยความเร็วจรวดครับอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ เมตรต่อวิครับ ล็อกไกลสุดครับอยู่ที่ ยี่สิบ กิโลเมตรอายุของจรวดครับอยู่ที่ สี่สิบห้า วิ โดยตัวอุปกรณ์ที่มีครับมันก็มี laser rangefinder ครับ แล้วก็เป็น laser warning มี ยู เอ วี Drone มีกล้อง thermal ให้ gunner และ commander ครับ เป็นกล้อง gen สองทั้งคู่ โดยถ้าคุณจะปั่นเฟเซียนะครับ ตัวรถครับมันจะอยู่ลายนี้ นี่เลยครับ ไอ้ลาย tank destroy ตั้งแต่ เอ็ม สี่สิบเอ็ด มาครับไล่ลงมาเลยครับ โดยมันอยู่ล่างสุดครับใน patch นโยบายณตอนนี้นะครับ ก็เอาประมาณนี้ดีกว่านะครับสำหรับสเปครถคร่าวๆครับ เดี๋ยวจะพามาดูgameplay ครับก็จะตัดเฉพาะไอ้สำคัญสำคัญให้ดูกันนะครับ let's go.
ทำลายเป้าหมายแล้ว ยิงโดน ทำลายเป้าหมายแล้ว เราโดนยิง ทีเจ็ดสองหนึ่งนาฬิกา ทำลายเป้าหมายแล้ว ทำลายเป้าหมายแล้วหายไปอีกหนึ่ง รถถังสิบเอ็ดนาฬิการะยะประชิดทำลายเป้าหมายแล้ว เราโดนยิงทำลายเป้าหมายแล้ว เดินหน้ารับทราบกำลังเดินหน้า เราโดนยิง การจู่โจมด้วยปืนใหญ่พิกัดเอ็กโค เราโดนยิงและตอนหกนาฬิการะยะเผาขน และตอนหกนาฬิการะยะประชิด เราโดนยิง ระบบส่งกำลังไม่ทำงาน และผ่านหกนาฬิกาพิสัย สามจุดสี่เมตร เราโดนยิง พร้อมปฏิบัติการต่อ พลปืนหมดสติ รถถังหกนาฬิการะยะเผาขนเราโดนยิง ยิงโดนทำลายเป้าหมายแล้ว
รถถัง สิบเอ็ดนาฬิการะยะเผา
มีการจู่โจมด้วยปืนใหญ่ในพื้นที่ของพวกนาย
การจู่โจมด้วยปืนใหญ่พิกัดเดลต้าหนึ่งทำลาย
เดลต้าหนึ่งรับทราบยิงได้ปืนใหญ่กำลังโจมตีมา
เราโดนยิง ทำลายเป้าหมายแล้ว ทำลายเป้าหมายแล้ว เป้าหมายได้รับความเสียหายรับทราบกำลังเดินหน้าทำลายเป้าหมายแล้ว เข้าเป้าทำลายเป้าหมายแล้ว เป้าหมายได้รับความเสียหายทำลายเป้าหมายแล้ว
รถถัง สิบ
เป้าหมายได้รับความเสียหาย เราโดนยิง ระบบส่งกำลังไม่ทำงาน
Allied forces have captured a zone. A little more effort and victory will be ours. เก่งมากหนุ่มๆงานนี้หมูแน่
ก็จบไปแล้วครับ เป็นไงกันบ้างครับกับเฟเซีย ไอ วี ในประเทศอิตาลีครับ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ บ๊ายบายครับ